สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี พระสมเด็จ อยู่3องค์ผมอยากจะ นำเสนอ แต่ก่อนอื่นผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นเซียนนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือผมอยากจะ ทราบ ที่มาที่ไปเพราะว่า ผมดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพียงแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบพระแค่นั้นเอง ผมก็เลยอยากจะขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆ ท่านผู้รู้ทั้งหลายนะครับที่อาจจะได้ดูคลิปนี้ของผม ช่วยแนะนำผม ด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้ นี่คือ ด้านหน้าของท่านนะครับ แล้วก็นี่คือด้านข้าง ด้านหลัง ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่พอจะมีความรู้ก็ แนะนำกันมาได้นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ คือผมก็ดูไม่เป็น พระนี่ผมเช่ามานานแล้ว เช่ามาหลายปีแล้วด้วยความชอบนะครับ มาดูองค์ที่สองครับ เดี๋ยวขอขยายนะ องค์นี้ก็ ค่อนข้างจะเก่าหน่อย ผมก็ไม่กล้าพูดหรอกว่าเป็น สมเด็จวัดระฆัง แต่ทรง ก็คงจะเป็น วัดระฆังอยู่แต่ไม่รู้ว่า ใครเป็นผู้สร้างนะครับ นี่ดูด้านข้าง ด้านข้างของท่านก็ออกเขียวๆ นี่ด้านหลัง เพื่อนๆท่านไหนที่พอจะทราบ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ยินดีนะครับ ที่ได้รับความรู้นะครับ คือผม เป็นคนที่ชอบพระ แต่ว่าไม่ได้เป็นเซียน ดูพระไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่แค่งูปลาปลา จึงขอคำแนะนำ ท่านผู้รู้และเพื่อนคนไหนที่พอจะรู้ว่า พระรุ่นนี้องค์นี้ ท่านสร้างที่ไหนเป็นของวัดอะไรหลวงพ่ออะไรสร้าง ก็จะได้รับความรู้พร้อมๆกันนะครับ มาองค์ที่3องค์นี้ เป็นพิมพ์เกศชโยนะครับ แต่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าแท้ไม่แท้นะครับ ท่านใดที่พอจะทราบก็ ช่วยแนะนำ ด้วยนะครับ แต่ความเก่านะก็คือเก่าอยู่ดอกแต่ว่า แท้นะ เพราะว่า ผมเองก็ ยังต้องหาคำตอบ ท่านใดมีความรู้พอที่จะแนะนำ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ก็เป็นคลิปธรรมดาธรรมดานะครับที่ผมพอจะ เอามาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าพระที่ เราสะสมอยู่ก็ มีไม่มาก แต่ด้วยความที่ข้องใจเราสงสัยอยากจะหาผู้รู้ มาแนะนำ ก็เลยเอา ลองมาลงคลิปดู แต่องค์นี้ น่าจะเก่าอยู่ น่าจะเก่าอยู่องค์เนี้ย นะลองดูใกล้ๆ ก็ขอฝากไว้ สำหรับ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปผมจนจบ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคนไหนได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยนะครับขอบคุณ